เดี๋ยวโอเบิร์ตมันก็ขยับแล้วอะ เออเดี๋ยวโอเบิร์ตมันขยับแล้วอะมึงก็ออกไปมึงอย่าแคมดิมึงออกไปจากตรงนี้ดิ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว มันกลับมาเร็วชิบหายเลย อย่าเพิ่ง โอ๊ยโอ๊ย ทันโอ๊ะทันโอ๊ะไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย
กูโดนพิซซ่าฆ่ากูโดนพิซซ่าฆ่าตาย
ดูละเราต้องล่อมันเข้ามาข้างบน
สองคนนั้นยังไม่รู้คือบินออกแล้ว
พี่หนาวฮี
เอา ไอ้เชี่ยผมจะถึงยานอยู่แล้ว
เอาอะไรอ่ะ
เร่งขึ้นยานเหรอ
ใช่
ไม่มีคนตายบนยานตอนดึงยานขึ้น
ดูดิ ดูดิเห็นไหมเห็นไหมดู
พี่ตาไม่ต้อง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 ไม่
คนชั่วดิ
เออไม่ต้อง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 ไม่
ต้องไม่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 ต้อง ไม่ต้อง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 
ดูไอ้พวกคนชั่วดิ
ต้องเลยคนไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องแก้ตัวคนเนี้ย
เนี่ยดูพยายามจะหักหลังเพื่อนเห็นไหมพอหักหลังเพื่อนปุ๊บก็ตัวเองก็ตายบนยานเห็นปะแค่เนี้ยในหนังอ่ะ
โอ้ ย โอ้
ในหนังก็เป็นอย่างนี้เลยนะ
ยโอ
กูมองไม่เห็นเหี้ยเลย
้ย
อุ้ย เจอกุญแจ เธอเป็นเหมือนกุนเชียง ที่หาย
กุญแจกุญแจ
ออกกุญแจ เฮ้ยห้องใหญ่อุ้ยกุนเชียง
กุญแจ
ออกกุญแจ
กวนตีนขมับแม่ง
ทุกคนอยู่ยานหมดแล้ว
อ้าว ทิ้งกู
ประตูมันปิดอัดพี่อ่ะ
อ่ะเหรอ
เนี่ยพี่เข้าไปไม่ได้เดี๋ยวนะ ดูนะ
ไหน
เนี่ย ไอ้เหี้ยเหี้ยเลย กูเข้าไม่ได้ ประตูมันบอกประตูมันปิดอัดพี่แล้วเนี่ย
บาปหนา
อ๋อตรงนี้มีประตูเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไงทำกรรมไว้เยอะตายแล้วโดนซะบ้าง
สารชั่ว
อ่ะพี่มันมีโกดังเนี้ยพี่ตามมาเนี่ยตรงนี้มันมีโกดังตรงนี้เว้ย
ไหนไหนไหน ไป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 
นี่ ผมรู้ว่ามันมีเว้ยแล้วแม่งโคตรขาวเลย
ไปไปไป ไปไปไป ยางขึ้นแล้วยางขึ้นแล้วยางขึ้นแล้วยางขึ้น
โอเคโอเคโอเค
กูได้ยิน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 
อ๋อ
กูได้ยินกูได้ยินโอ้โหแล้วคนดังขึ้นโอ้โห โอเคกูเลย
อ้าวแล้วกลัว
เอ้า เอ้า
นี่ไงทำกรรมไว้เยอะตายแล้วโดนซะบ้าง
เสียงอะไรวะ เสียงอะไร
พี่ พี่
อะไร
หนูได้ยินอะไรก็ไม่รู้
อะไร
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยมันมีลูกบอลตรงนู้น พี่ไป
หนูได้ยินอะไรก็ไม่รู้หนูได้ยินอะไรก็ไม่รู้
ได้เสียงอะไรเมย์เป็นยังไงเหมือนกูไหมอ้าวมีคนหยิบแกนพลังงาน
หนูได้ยินเสียงมีคนบอกว่าเฮ้ย
เออได้เสียงเฮ้เหมือนกันอ่ะเฮ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ
ใครมากระซิบข้างหูอ่ะ
พี่
อ๋อ
เสียงเมื่อกี้ได้เสียงแบบเบาแบบเฮ้ย
มันเกือบหวาน อ๋อ
เอาเสียงไม่พูดเหรอ
ใช่
<laughs> เขียน
คอยดีคอยดีคอยคอยดีคอยดี
เสียงฝุ่นเสียงฝุ่น
เออว่ะ
อ๋อมันอยู่อีกห้องอีกฟากหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เฮ้เนี่ย
ใช่ผม
โคตรเหี้ย
ไปเอาระเบิดผมไปเอาระเบิดมาเลย
ตายได้มึง
โอเค
ตายไหม
ผมยังรอด
เฮ้ย
พี่เดี๋ยว
ทำไมห้องน้ำมันเรืองแสงวะ
Hello there.
อุ้ย รู้แล้ว
สวัสดีครับ
แม่ง ตันตันไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มาโถเอ้ย
อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อท่อ
น้องเมย์ไปไหน อ๋อท่อ ไม่แล้วน้องเมย์ไปไหน
อ้าว
อ้าว
อ้าวมาห้าหายหนึ่ง
เมย์ เมย์
หายไปหนึ่งแล้ว
มาห้ากับสี่
กูเจอน้องเมย์ละ
What the fuck
กูเจอน้องเมย์ละ
อุ้ย
ระเบิด
กูเจอน้องเมย์แล้ว
พี่ไหนอะ ไหนอะ
อะ
นั่นน่ะเห็นปะ
พี่ปิ่นล่วงไปแล้ว
อ้าวอีกคน ไอ้ ไปอีกคนแล้ว อ้าว
ผมจะบอกพี่ปิ่นระวังไม่ทันแล้วพี่ปิ่นลงไปแล้ว
อยู่ปินก็ลงไปเลย
แล้วเองพี่
เมย์อยู่ข้าง
อุ้ย
นอนจับมือกัน
ระเบิด
ระเบิดเวลา
โอ้โหไอ้เหี้ยตัน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
อะไร
อะไร
ดูดินั่นน่ะ
โอ้ว้าวว้าว
อ๋อมันหันอยู่อ๋อมันหันหลังอยู่มันหันหลังอยู่
ยูปี
ผมอยู่ข้างบนนะ
มีหมาเหรอ
ครับผม
ข้างบนไม่มี
เสียงหมาเสียงหมา
มีซอมเตอร์มีซอมเตอร์
ระวังนะมีหมานะ
ไม่ใช่หรอมั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดไปละ อุ้ย พี่ตัวระวังนานเนี่ยเดี๋ยวแล้ว
ให้ของ หายละ ต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าอย่างงี้
ทางตัน
โอ้โห
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้านั่นเกาะหัวกูด้วยช่วยด้วย
กูช่วยยังไงอะพี่
มี pickaxe ไหมมี pickaxe ไหมเอ้ยงัดหัวกูได้ไหมไม่ได้ด้วย
ไม่มี ไม่มีกูมีแค่รีโมทกับขวดแล้วก็ไฟฉาย
อ่ะ อ่ะ ลาก่อน ลาก่อนชีวิต
มีจริง ผมมีพี่ตาอยู่ผมเอาพี่ตามาให้ เอา
ไอ้เหี้ยตายหมด
พี่ตาช่วยหน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าว
อ่ะไอ้ฝุ่นมันนิ่งไปแล้วอ่ะ อ๋อยัง ต้องเลือก
สบาย โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอาแต่ของ
เก็บของอ่ะนี่ขวดมีนี่มีนี่
ขยะสำคัญกว่าชีวิตแต่ถ้าเหมือนมึงคนเดียวชีวิตสำคัญที่สุด
แฮนด์กู รีโมทก็บองกูเอา
มาแล้วเนี่ย
พี่มา
มึงจะเอาเหี้ยอะไรไป มึง
ไม่มีใครมี shovel เลย
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
อ้าว แล้วมันมีหมาแถวนี้ด้วย
ยิปปี้ แม่ง
เฮ้ยเสียสลาม
ยังไง
เสียสลาม
โอ้โหทางล็อก
ได้ไหมคือสลามดัก
มีหมามีสลามมียิปปี้อ่ะมีป้อมปืนมีระเบิด
โอ้โหเฮียน่าสนอยากเก็บมาก
นั่นไงหมาอยู่ข้างหน้าด้วย
โอ้โหทางตัน
อ๋อไม่ใช่น่าจะอยู่ข้างบน
จำไม่ผิดถ้าดึง
เฮ้ย ไอ้แม่ง
อุ้ยสลามตกใจ
ไฟออก
ข้ามไปไงวะเนี่ย
ดึงไฟออกมันจะทำให้มอน
ฮึบ
spawn เยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผม
เออ
โอ้นั่นไง
เปิด
นั่นไงหมา
โดนหมาแดก
เออ
เหี้ย
มาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้อย่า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 กัดกู ปิดไม่ไอเข้า ไอ้คุย
มันเปิดประตูมาแล้วเออ
ฟังประตูเลยมึงตายแบบกูแหละมึงมาดิมา
เอาไม่ทัน
ไม่อะไรวะ
เอา แล้ว
ไม่นะน้องตุ๊กตา
น้องชูก้า
โอ่งแม่งโคตรเยอะแต่ยิ่งเข้ายิ่งตาย
ใครไปเปิด
ว่าแล้ว
ใครไปดึงกันด้านหลัง
ปุ๊บโอเคเห็นน้องเมย์แล้ว
นอนจับมือกับพี่อยู่พี่
ไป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 ไหนไปไหน
พี่ลิงอยู่นู่น
ไหนลิง
นู่นอยู่ฝั่งนู่น
ลิงมาทำอะไร
ลิง
ลิงมันเป็นลิง
ลิงมันจะ
ก็คุยกับเราได้
ต่อยกับเราได้อะ
มัน 3 โมงเย็นแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยจังไงลิง
นี่ไงลิง เหมือนลิงไหม
เกิดตรงนี้เลยเหรอ ชื่อบาบูนบังกี้ มันคือเบิร์นบาบูน
คนเป็นภาค ด้วย อย่างวะ อะไรวะ
บาบูนฮอกมันชื่อบาบูนฮอก
ระวังมันเอาปากจิ้มหัวนะระวังนะ
อ้าวเจ๊ก
บอกแล้วระวังมันเอาปากจิ้มหัว ไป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 
เฮ้ย
จริง
เห็นอะไรตรงนั้นปะ
ตรงไหน
ตอนเขาไปอ่ะ
ไม่เห็น
ซิกินเซนซิกบีกยีก
โอ้
มาแล้ว อ้าว
ตรงนี้ปลอดภัยนะ
มันเห็นเราแล้ว
ตอนนี้
พี่พี่พี่
แต่ตรงนี้มันปลอดภัย
พี่
ปลอดภัยปลอดภัยตอนนี้ปลอดภัยไม่โดนไม่
มันปลอดภัยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่
โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยไม่โดน
ปลอดภัยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนมันไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
พี่
ไม่โดน
ไม่โดน
อย่าดันกูอย่าดันกู
ไม่โด
มันไม่โดนดูพี่ยืนดิ
What the fuck
โอเคโอเคโอเค
ออกเลยได้ไหม
ออกเลยพี่ออกเลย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 
เห็นไหมมันไม่โดนแต่อย่าดันกูน้องเมย์น้องเมย์
See you later sucker.
เอ๊
มีคนโดนเกลียน
คนตายเหรอ
ขาตากูเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันก็โดน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้ารถเหรอวะกูเพิ่งรู้
มันอยู่หน้ารถ
See you later ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังพึ่งอีกแล้ว
ไป รอแป๊บรอแป๊บ
อู้มันโกรธเลยมันโกรธเลย
จริงจริง
ไอ้เหี้ยเราจากทางนี้
แปลก
ไปแล้วไปพี่เข้าข้างในไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเรามาเอากันสุดท้ายกันเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้หนักมากเลยอ่ะนะ
อ๋อมันมีเงินอย่าเก็บเงินออกมานะ
ตัน
เนี่ยทางนี้มีตรงนี้ทางมีทางไป
คุณเองมันเองคือของหนักเอง
เฮ้ยทำตัวเป็นฮีโร่ไว้สัตว์
เออผมมาเก่งสุดแล้วที่เนี่ย
ถ้าเป็นพี่นะพี่เจออะไรพี่จะทิ้งของพี่
อะไร
ไปเร็วเกิน
ไม่มี
อ้าว เขาเอา โดนไหมนะ เฮ้ยปลอดภัยไหมฝั่งนั้นอ่ะฮัลโหล พี่ตาตายยัง อ๋อปลอดภัยทุกคนปลอดภัยทุกคนคุยกันแล้ว
โอเค เอาเลยมั้ง
เฮ้ยถ้าเราเอาเลยก็เหมือนแกล้งพวกเขา ไป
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 พอดีพอดีพอดีกลับมากันพอดี
อยู่ครบอยู่ครบไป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 
เอ๊
เฮ้ยโหมาถึงช่วง
มันมีคนขึ้นยาไปแล้ว
แล้วอีกคนน่ะ
มันมีคนขึ้นยาไปแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
แล้วรังผึ้งอ่ะ
รู้สึกไม่ดีแล้วกูรู้สึกไม่ดีแล้วกูรู้สึกไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะขอเก็บของก่อน
ยังพี่ยังเดี๋ยวพี่ หาทางหนีที่ได้กันไอ้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้แสดงว่าต้องไปฝั่งโน้น เตรียม
เดี๋ยวหนูรอขึ้นยานก็เดี๋ยวหนูรอแบบว่า
เตรียมดึงคันโยกยังมีคนเตรียมดึงคันโยกยัง
หนูเตรียมแล้วนะ
เตรียมแล้ว
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับไอ้พุทธอ้าว
วิ่งไปแล้ว
อยู่ผมอยู่นิ่งๆนะ
พี่ของพี่เท่กว่าเยอะจริง
ไม่เอาวะพี่ไหนพี่
เท่มากพี่ทางนี้
เชี่ย
ขึ้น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  อ้าว1 2 3 4
อ้าว
อ้าว
1 2 3 4 1
อ้าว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 คุณ อ้าวอยู่นี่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 
โอเค
กูเกือบตาย เกือบตายแล้ว
รวยเลย
ขายไปเลยขายไปเลย กูโดนแดกไปหนึ่งเรียบร้อย เรียบร้อย
ผู้ชายคนนี้
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ผมหันมาแป๊บหนึ่งคือเมย์โดนแดกไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อะไร
เดินกลับไป
คือปิ่นกำลังยัดของอะเมย์ก็ติ้ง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 
คนที่เขาฆ่าโดนคือกูแล้วไม่น่าเลยน้องเมย์ไม่เข้าใจ
เราต้องใส่
การทำบาป
เมย์ต้องเสียสละอีกแล้วเหรอ
เราต้องซื้อของก่อนเอายานขึ้นนะไม่งั้นงานเงินมันหัก ไม่ต้องซื้อรถไหม ซื้อรถไหมเราขายหมดเราซื้อรถเอาปะ
ดิ ดิเอาดิอยากได้รถอยากได้รถ
มึงเจอกูจะกู
โอ้ย
กูจะกูไปขายซื้อรถซื้อรถซื้อรถ
รถมัน400เองพี่รถมัน400รถมัน400
อ่ะซื้อเลยนะ ทุกคนคาดหวังกับรถ อุ้ยมาแล้วโอ้
โห
What the fuck เป็นงี้เลยเหรอ
เพลงแบบ
แต่เพลงแบบ
พี่ ทำไมเอ้ย เปิดข้างหลังได้เฮ้ยพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีอีเฮ้ยมันมีอีเจกด้วยอ่ะไม่กล้ากดอ่ะ ใครทุบอะไรวะ
ทำอะไรพี่กดอะไรอ่ะ
ใครทุบอะไรวะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ใคร
ผักรถ
อ๋อผักรถเหรอ อ๋อ
ที่มันมีให้นี่ด้วยว่ะมันมีไอ service manual ด้วยว่ะพี่
Try to ignition อันนี้คือสตาร์ทรถใช่ไหม ignition เนี่ย
ignition น่าจะเป็น radio
อ๋อสตาร์ทรถ ไอ้เหี้ยสตาร์ทไม่ค่อยติดด้วย เฮ้ยอย่า eject อย่า eject
อ๋อโทษ
เฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยผมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ผมหมุนเลย
Drive reverse จอดอ๋อ park คือจอด ไอคือขับ
เรา
โอเค
ไป
ทำไมสตาร์ทไม่ติด
พี่เอา manual ไปอ่านเลยพี่ระหว่างพี่เป็นคนขับ
เฮ้ยสตาร์ทติดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปคุณ ไป
อ้าว
ขึ้นมาใส่อ๋อ
เลย เออ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวมัน
อ่ะ
อ้าวอ้าวมันขยับยังไงอะ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
หมุน
มีหน้ามีดอนหน้าถอยหลังเดียวปะหรือว่าต้องเรียกว่าไง
มันมีถอยหลังไหม
นี่มันได้อยู่นี่ได้อยู่
ถอยหลังหน่อยพี่
reverse ก็ถอยหลังอ่ะถอยหลังอ่ะถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังถอยหลังอ่ะ
เปลี่ยน
โอ้ โอ้โอ้
เออ เฮ้ยก่อน
ทำไมมันถอยขนาดนี้วะ
มึงขับเป็นไหมก่อนมึงขับเป็นไหมเนี่ย
โอ้ พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่เข้าไปข้างในได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
มา มา
ลงเลยลงมา
มา เปลี่ยนคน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 ขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มึง
เอ้ย
พี่ทำยังไงให้เข้าซองกันได้วะกูอยากรู้จริง
ไหน
เปลี่ยนคนขับมา
มันจะไปยากอะไรวะมันจะไปยากอะไรวะ
เดี๋ยวผลักให้เดี๋ยวผลักให้ เดี๋ยวผลักให้ พี่จะบีบแต่ทำไม
นี่
เออไป
เออ
ครับ
ขับเลยพี่เอาเลย
ยานอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวควันดำพี่
ยาน
รถควันดำขึ้น
ให้มันควันดำเนี่ยนะพี่ควันดำอยู่นะ
อ๋อมันเป็นท่อไอเสียเนาะ
แอดเบรก บูท บูท
อ่ะ
reverse เหรอ
เอายังไงเนี่ยเอา
เดี๋ยวนะ อาร์ค
พี่ทำอะไรอ่ะ